สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ กระถางเก่าดินเก่า ไม่ต้องเปลี่ยนดินไม่ต้องอะไรอะไรใดทั้งสิ้น ถ้าปลูกนู่นนี่แล้วมันหมดอายุขัยก็หมักดินอันเนี้ย ไปตักน้ำหมักเศษอาหารมาแล้วหมักมันทั้งกากนี่แหละ นะเห็นปะ หมักมันทั้งกากนี่แหละไปเติมธาตุอาหารให้เขา เติมเลย แล้วเดี๋ยวเอาดินกลบ หมักเอาไว้สักประมาณ15 วัน ก็ได้ แค่นี้เอง แล้วเอาดินกลบเอาไว้ หมักไปก่อนแล้วค่อยปลูกนู่นปลูกนี่ นี่ให้เขาย่อยสลายดีก่อนนะจ๊ะ ปลูกง่ายๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ ปลูกต้นไม้เนี่ยมัน ไม่ยากถ้าเรียนรู้ เข้าใจใช่ไหมจ๊ะ หมักเอาไว้ก่อนเลย โยน เสร็จเรียบร้อย นับวัน15 วันก็ได้ละ เนี่ย15 วันหรือจะเอาเมล็ดพันธุ์ผักอะไรก็ได้มาโรยไว้เม็ดพริกก็ได้ พริก โหระพา เมล็ดกะเพรา เอาโรยไว้ก่อนได้เลยเนี่ย เพราะว่าเมล็ดพันธุ์พวกนี้กว่ารากเขาจะลงไปถึงมันก็ใช้เวลาอยู่ นะ กว่าจะลงไปเนี่ย อันไหนที่ปลูกแล้วมันหมดอายุขัยแล้วนะเอาออก แล้วก็ปลูกอย่างอื่นแทน เนี่ยต้องทำเอาไว้ เสร็จแล้วก็นี่ไง ของดี เทไปเลย เติมน้ำให้เต็มถังด้วยกระมังเติมน้ำให้เต็มกระมัง เพราะรสราดงามไม่ใช่ผักเป็ดญี่ปุ่นนะ เนี่ย พอยาวๆมาเงี้ยตัดกิ่งปักชำเดี๋ยวบำรุงสายตาดีดี นี่จิ้มเข้าไป นี่ เราก็จะได้ผักเป็ดอีกต้นหนึ่ง พอยาวมาแล้วนี่บำรุงสายตาดีนะ ก็จิ้มเข้าไปเอาข้อให้จมดีนะข้อ รากเขาจะงอกตามข้ออุ้ยรอกินติดดอกก็ยัง ดิดใบออกหน่อย มะเขืออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ ชอบหวานๆโรยไว้ กะเพรา อันนี้ ผักชีช้าง มีผักชีฝรั่งอยู่ด้วย นี่ อยู่ใกล้ๆน้ำหมักนี่แหละดี น้ำหมักพวกนี้ช่วยไล่แมลงได้ด้วย กลิ่น แมลงไม่ชอบ ไปเลยเด้อ ปลูกเข้าไปทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ ดำเนินชีวิตให้อยู่ในกรอบของกฎหมายแล้วบั้นปลายมันจะมีความสุข ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อ ไม่มีตัดแต่งไปมะม่วงหาวมะนาวโหต้นนี้ติดลูกเยอะแล้วแล้วเราก็ตัดแต่งเข้าไป นี่ส้มจี๊ด แตกยอดแตกใบที่ เราบอกว่าปล่อยเขาตายแต่เขาไม่ตายนะ พอตัดแต่งเขาแล้วก็เติมดินให้เขา ใส่ปุ๋ยให้เขา แตกยอดแตกใบสวยงาม มองหลังบ้าน ไปละ ค่อยๆทำไปทีละหน่อย แค่นี้นะ